Ethereum นะครับจากคลิปก่อน ก็บอกจุดเฝ้าระวังนะครับบริเวณ 4,090 แล้วก็ 4,100 ปรากฏว่ามาถึง 4,096 94 นะครับแล้วก็มีทุบลงมากระแทกเทรนแล้วนะครับ เราเว็บ 4 นะ ETH นะมีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้อาจจะปรับจบไปแล้วนะ ETH ตามที่เตือนนะครับ ชุดต่อไป มีขึ้นอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะปรับฐานใหญ่อีกหนึ่งชุดนะครับ ETH เป้ารอบต่อไปเนี่ย ให้เป้านะครับ ก็บริเวณนี้น่าจะจบแล้วนะครับ 3,639 นะโลนี้บริเวณฟิโบ 23.6% นะครับเป้าน่าจะถึงนะดูเป้านี้ ไหนล่ะ สองแนวนะครับ 4,578 และก็ 4,800 โซนนี้ก่อนจะปรับหนักๆอีกหนึ่งชุดนะครับ ตอนนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมหาจังหวะนะหาจังหวะช้อนน่าจะมีจังหวะให้เล่นอยู่นะครับแถวแถว 3,600 เนี่ยก็ มันราคามันก็โอเคอยู่นะ 3,600 นะครับ เป้าระวัง